กินเต็มนะมึง อ้าวมีใครจะให้ลูกสาวอีกไหม น้ำชาไปเอาเงินลูก
น้ำชาลูกไป
ไปเอาเงินไปเอาเงินก่อน
ไปมาแล้วป่ะ
เอาไหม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  พี่จะบอกเวลาขอบคุณค่ะ ได้เงินมาใช่ไหมปั๊บกองมาสิ ขอบคุณค่ะดิ
เวอร์
ร้องให้กูด้วยขอบคุณค่ะ โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เอาสิลูกอยากเห็นหนูทำ สมมติเขามอบกันให้นะ
ขอบคุณค่ะ
เขามอบกันให้ปั๊บขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเขาหน่อยเดี๋ยว พี่มึงมาทำไมเนี่ย อ๋อรอเอาเงินเหรอ อ๋อเอาสมมติอ้าวน้ำชาเอาทิปให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
อายุแค่นี้เอวก็ยังไม่มีบอกเลยว่า40ถึงจะมีผัว
แล้วนี่ใครครับนี่ใคร
เอวผ่านไหมฮะคุณมงคล ชอบแบบไหนอ่ะ สอนลูกสาวหน่อยสิเฮ้ยเอวไม่มีเลยอายุก็ขนาดนี้แล้ว
เอา ติดพุงอยู่
อะ ไปทำให้ลูกสาวดูดิไป
โอ้ย
ทำให้ลูกสาวดูดิ
เมื่อกี้ยังไม่เรียกเอาเงินเลย
ทำให้ลูกสาวดูดิ ไปทำให้ลูกสาวดูดิเนี่ย
ผมยังไม่รับเงินทางนี้เลย
มึงดู เอาติ๊บมีติ๊บไหม มีติ๊บไหมเอา ขอมอบให้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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 ขอบคุณ โอ้ย จะมันคือป้าป๋าคือพอมึงเนาะ
ไม่รับแล้ว
เอ้า มานั่งแบบนี้
ฮะ ให้หนุ่มซอยตันหมดแล้ว
เอ้านั่งแบบนี้เหรอนั่งแบบนี้พี่เบสมานี่พี่เบสมานี่พี่เบสมานี่ ไปนั่งที่เดิมไปนั่งที่เดิมไปนั่งที่เดิมรอเอาติ๊บเอาพี่เบสมาหน่อย เบสมาหน่อยนั่งมาเดิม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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เอ้าเขาให้ติ๊บขอบคุณค่ะ เอาไหมเอายัง อ่ะขอบคุณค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 ่ะ
คืออ้าปากค้างแสดงว่าตกตะลึงแน่เลยครับ
อะไรนะครับ
อ้าปากค้างเลยครับดูสิ
ป้าเอาเขาอ้าปากค้างอะไรนะ
เขาตกตะลึง
เขาไม่ได้ตกตะลึงครับเขา อยากกินหม่ำ ขอคำหนึ่งให้กับ พี่เบสครับ อีเบส ฮะ ไอ้พูดนี่มาได้เด้อมาได้มาได้ อะไรนะ ขอบคุณมากใครครับ ว้าย1,000ขึ้นไปเอ้ยยืนขอบคุณหนึ่งสิเนาะ
เอ้า ถ้านี่คือ5 บาทปะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
มีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะทางซ้ายทางขวามีไหมฮะ รับจ้างขอบคุณทั้งคืนครับโอ้ แบงค์แดงเหรอเอาแบงค์แดงสองแบงค์นะแบงค์แดงสองแบงค์นะ แบงค์แดงสองแบงค์โอเค อ้าว ขอบคุณค่ะสามแบงค์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝั่งขวาก็มีมารอแล้วนะนุกฝั่งขวาก็มีนะ ฝั่งขวาก็มีมารอแล้วนะ
มีไหมฮะ
มี
ไปมึงไปเก็บฝั่งขวาดิ แล้วบอกด้วยว่าแบงค์ได้แบงค์อะไร เอาเนี่ยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เฮ้ย
เอา
อันนี้แบงค์แดงอันนี้แบงค์ม่วงอันนี้แบงค์ม่วง
แบงค์แดงเอาแบงค์นี้ก่อนแบงค์นี้ก่อนไปอ่ะไม่ค่อยโลภมากเลยแบงค์เอ้ยหาแบงค์500ได้ปะ แบงค์500ไม่ใช่แบงค์เทา ถ้าแบงค์500ให้ไปไปใช่ไหมอ่ะขอบคุณค่ะนะไปไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอเคจบแล้วมา ขอบคุณพี่เขาขอบคุณพี่เขาขอบคุณพี่เขา โอ้ยหากินง่ายเนาะกูเนาะ ไปมึงเอาไม้น้ำนองนั่นน่ะ
เอามาแล้ว
เอาละไป
อันนี้เป็นช่อ
เมื่อยละ
ตีของมาเธอหนึ่งกับพ่อ
เดี๋ยว อุ้ย ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว มึงบอกเลยมึงห่องเลยมึงห่องเลย มึงห่องเลย
เอานี่ไปสอบขึ้นกันเนี่ย
ฮะ สองโอ้ยสองคนไปสองคนมาบักหลายเลยนี่วันนี้ มึงทีมหันไปก่อนมึงอย่ามาเอาอย่ามาเอา
เอาเล่าสิมาแล้วเนี่ย
ขอประทานอภัยนะครับพี่ขอประทานอภัยครับ
โอ้ย ขอโทษครับพี่ ทางนี้มาเป็นพวงมาลัยครับทางนี้มาเป็นพวงมาลัย
มึงเห็นมั้ยน่ะ มึงมาด้วยดิ
โอ้
โอ้โหอยู่เองเอ้ยจะยอดไหนเขาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เอางี้ เดี๋ยว น่าเห็นน้อยใจ สองสองสองดีกว่า เออ
เดี๋ยวที่สองสองเดี๋ยวเอานี่ก่อน
โอเค เฮ้ย มา
เฮ้ยต้องได้ก็ต้องรับมาด้วย
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ใส่ขวาใส่ขวาใส่ขวา
ขอบคุณค่ะ
ใส่ขวา
ขอบคุณค่ะ
กินเต็มคำขึ้นนี่กูกับมึงกินเต็มขอบคุณครับเจลครับ
บ้องเขียดเท่าบ้อนหนึ่งเดียววะ
เจ้าซ้ำนี่ได้เกือบหมื่นเฮ้ย
มาแล้ว
ได้เป็นหมื่น เฮาสองคนนี่มันหำทองคำมิลีนะเพื่อน
เอาเพื่อนเอาสีเหลืองไป
ไปก่อนไปก่อนมานี่
เดี๋ยวรับน้ำแม่แล้วก่อนพ่อสีเขียด
เฮาสองคนนี่มันหำทองคำมิลี ตรงนี้ดิ มากลางไป ขอประทานโทษประทานอภัยแบงค์20ด้วยนะครับแป๊บหนึ่งครับ โอ้ยแบงค์เดียวแบงค์เดียวไว้ก่อน แบงค์เดียวเก็บไว้ก่อน มา เอ้ยเข้าหนึ่งเนี่ยเขาจะเอามาขันเขาจะให้กัน เขาจะให้ เจ้าจะให้ผู้ใด
เอาขอบคุณค่ะมา
นักร้องเกี่ยวสองคนให้ไปผู้เดียวเนาะ มึงเงินค่าแค่ มาเบิ่งนักร้องผู้เดียวบ่ ไปเอาให้เราก่อนมา
เอาก็สิได้ขอบคุณค่ะเธอเดียวแล้ว
เอาไปเลย
มาเบิ่งไอ้ ขอบคุณค่ะ
โทษทีนะฮะพอดีว่านักดนตรีเขาเห็นแบงค์20ไม่น้อย เขาเลยตีรอบเดียว
เดี๋ยว
เอามาเอา
เราบอกว่า
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วรอบเดียวรอบเดียว
เราบอกว่าให้1,000เดา10เทือบอเราถาม
พูดอะไรวะ
นี่
เอ้า เจ้ากล้าให้เขาอีหลีบ่เอา คอยว่าเจ้าว่ากล้าให้เขาเนี่ย เจ้ากล้าให้เขาแท้บ่ หน่อยนะที่เขาจะเต้นเดาเนี่ย
มันหน่อยจังไหนเต้นมาบัดสุสร้างเนี่ย
มึงหูวิธีหล่อเงิน FC บ่
อ๋อ
เอาข่อยว่าเจ้าประกาศให้เขา คันเขาเต้นเจ้าให้เขาบ่เอา อุ้ยข่อยว่าเจ้าประกาศเอามึงลองเต้นมันก็เพื่อมึงได้
ใส่ได้
ฮะ มึงดอก10 เทียเลย กลัวเราประกาศให้ดอกว่าแต่ว่ามึงก็ลองเห็นบางเพื่อเราให้
ใส่บ่เห็นหลักฐานเลย
เอ้ามึงลองเดาบ้างก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติกูเดาเป็นหมูมึงหนึ่งสิเขาก็ได้คนละพันเด้
เอา เออ
กูว่าแล้วหนาชีวิตในกระเป๋าพันเดียวล่ะแล้วห้องจากเลยกูสิเดี๋ยวเต้นเดียวล่ะ
เอาเดี๋ยวมาพูละเครื่องมาดิหาร่วมกันเป็น10
เอ้า อุ้ย กูขอ1,000นะเพื่อน
เอา
คนละหา
หา
โอเคโอ้ยกินไงขอบคุณพี่ใหม่พัชรีนะครับที่ทำท่าแบบนี้ออกมา
ขอบคุณค่ะ
อีหลาลูก แบ่งพันเลยลูก
อันนี้หนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งนับเป็นหนึ่ง
อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค
หนึ่ง
อย่าไปไก่แล้วดูเอาเจ้าสูตรเขาเต็มปอดด้วย ถ้าเทียบพัดลมมันพัด
ขอบคุณค่ะ
เอาจะมีผัวบอกใครถามดู โอ้ยผู้ใดเอา อ้าวต่อลูก
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
มึงเดาให้มันตรงดนตรีดู
เอาขับมึงหาแล้วหยุดไหม
อันนี้นะ
แล้วมาเลย
นี่
10แล้ว10แล้วแล้วไป10แล้ว
เดี๋ยวคอยว่าแล้ว FC สิเลนเสียนเฮาเต้นเดาให้ตั้งแต่ที่ให้500
ไปยัง
บาทนี่เอากูบ่ได้กูเสียเปรียบเลยเอา นั่น
เอาหนีเขาเสยไหม สิหนีเขาแล้วปะเนี่ย
กษัตริย์ตรัสแล้วไม่เกินคำเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวแบงค์ร้อยรอก่อนนะครับแบงค์ร้อยรอก่อน
โอ้ยเมื่อยแล้ววะ
มึงจัดการเขาแล้วหรอกกลัวแล้วมาให้เรามาให้ดอก
เดี๋ยวเรากำลังกลับมา
เอาจริง กลัวเราประกาศดอกนะสิจกแบ่งพันให้นักร้องอะนะ จับมือให้100ดอกสิเจีย1,000เมาแต่ปาก1,000แต่เงินบ่ท่านเห็นดูนี่
เดี๋ยวเราก็มาดอก
แต่ว่า คัน FC เขาตัวเขาว่าเป็นยังดอกเขากับล่อเล่นเขาพ่อมาซื้อดอก คันเอากระเป๋าให้มูไปเอาขนาดจะมา2,000ให้กู1,000ให้มึง1,000เนาะ
เออกลับไปเอากระเป๋ามาไกลนึงไหม
เดี๋ยว คันไปเที่ยวอาโคสิโดนไปพร้อมเพศโหลดซะ
ไอพี่น้องครับ พี่ๆครับ เดี๋ยวพี่ๆจะคิดไปไกลนะ เราไม่อันนี้เราเล่นๆมันไม่ทำให้ทุกคน มี2,000บ่ล่ะ เอา1,000ให้แบ่งกัน เอ้า กูเสียเปรียบตัวนี่
เดาฟี่กับมี่นุกปะเนี่ย
ป๊าด
เดาฟี่
เดาพี่เดาทิพย์
แมน
เออมาแล้วปะเนี่ย เอา
อ้าว เดี๋ยว จ่ายเงินเขาก่อน เจ้าฉีเลียมอีกนะนี่เจ้าฉีเลียมเต้นอีกเจ้าพ่อให้เงินเขา มาสิคอยไปเอาไปให้เขาเนี่ยมาโอ้ยจะเป็นไห้ยากไห้ได้เนาะ มา โอ้ยกูเดาทิมเสือตัวนี้แหม่ มึงก็จะได้หำกูแต่เนาะ ฮะยังเกาะ ครับ
วังหันเดาไป10 เทือ
ว่าแล้วเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมอีกแล้วเลี่ยมอีกแล้ว
วังหันเดาไป10เทือสองคนเศร้าเทือเลยน่ะ
ไอ้ นี่เดี๋ยวผมจะบอกนี่เดี๋ยวผมจะกระซิบเดี๋ยวผมจะบอกผมจะกระซิบมานี่
เอาเดี๋ยว
มานี่
เอาเดี๋ยวคือตกเป็นขาทาสการตลาดดีแท้ โอ้ย
เจ้าคือเป็นอย่างคือเป็นคนจังสี่เจ้าเห็นว่าแม่เขาน่ะเอาเป็นตัวอย่าง พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบไม้ลูกทุกข์ลูกทรมานรักแม่น้อยจังเลยมา
แม่น้อยปลาลุก
หอมอีกที
ส่งท้ายส่งทางก่อนกลับบ้านครับแม่ห้างมหาเสน่ห์ไป
ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห่างกระจังเต็มตาหลอดนั้นนาอายุเอาไว้เกินสองหน้าตาท่าทางประเทศแต่มีเสน่ห์เป็นกรองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไปได้ให้กัน